นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราม้วนผมกันไปนะคะ
มันใช้ง่ายมากแล้วก็มันสะดวกมากเลยนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาม้วนเองด้วยนะ สบายมาก เนี่ยแป๊บเดียวเสร็จละ โอ้ช่อนี้
เนี่ยพอผมน้องออยเนี่ยมันค่อนข้างยาวด้วยเนาะมัน สวยอะ ฮัลโหล
Hello
สวัสดีค่ะ LadyOil Lifestyle วันนี้นะคะ เราไม่ได้มาคนเดียวค่ะ ออยมากับน้องสาวนะคะ นี่น้องโอมของออยเองนะคะ วันนี้นะคะออยมีของเล่นใหม่ค่ะ ก็คือเป็นเครื่องม้วนผมอัตโนมัตินะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาสอนสาวๆนะคะ ใครนะคะที่อยากม้วนผมนะคะ แล้วม้วนไม่เป็นเลย หรือว่าใครที่พอจะมีทักษะเหมือนออยมาบ้างนะคะ คือพอจะม้วนผมเป็นบ้างแหละ แต่เวลาม้วนแล้วเนี่ยปัญหาคือเราม้วนสองข้างอะ่ะ มันออกมาไม่เหมือนกันนะคะ ก็เลยวันนี้เนี่ยอยากจะมาลองดูนะคะ คือออยเนี่ยจะผมยาวประมาณนี้นะคะ นี่ประมาณอกเนาะ แต่ว่าน้องสาวเนี่ยค่อนข้างที่จะมีผมยาวเลยนะคะ คือยาวแบบ ยาวกว่าออยนะอะไหนลองให้ให้ดูนิดนึง <laughs> ของตกนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ ก็เลยอยากจะมาให้ดูนะคะว่าลอนเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันยังไงนะ คือออยเนี่ยไปดูรีวิวเยอะนะคะ เขาบอกว่าพวกลอนอัตโนมัติอะค่ะ ถ้าเหมือนเวลาเราใส่ไปอะคือเหมือนเราใส่ผมไปในเครื่องอะค่ะ ปัญหาส่วนใหญ่ที่เขาเจอเลยเนี่ย คือผมมันจะพันกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาลองดูอันนี้กันดีกว่าว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะคะ นี่แกะออกมาเนาะ อันนี้นะคะเขาจะมีให้เลือกนะคะสามสีด้วยกันแต่ออยจะเลือกมานะคะ เป็นสีนี้ค่ะอ่ะน้องโอมช่วยแกะให้หน่อย แล้วก็ภายในกล่องนะคะ นอกจากตัวเครื่องแล้วนะคะ เขาจะแถมอันนี้มาด้วยนะคะ นี่เป็นที่แบ่งผมนะคะ แล้วก็แถมหวีอันนี้มาให้ด้วย อันนี้ลองแกะดูซิ อันนี้ที่ออยเลือกมานะคะ จะเป็นขนาดแกน สามสิบสอง นะคะ สามสิบสอง เนี่ยออยรู้สึกว่ามันเป็นแกนที่แบบกลางๆนะ พอดีนะคะ สามารถทำได้นะคะ ทั้งผมสั้นแล้วก็ผมยาว คือมันจะไม่ได้ลอนที่แบบแน่นจนเกินไป หรือว่าลอนเนี่ยมันไม่ได้คลายเกินไปนะคะสำหรับใครนะคะที่ผมสั้นมากๆเนี่ยออยไม่แนะนำให้ใช้ลอนขนาดใหญ่นะคะ เพราะบางครั้งแบบพอมันใหญ่เกินนะคะ มันจะม้วนยากนะคะ แล้วลอนมันจะคลายเร็วนะคะ เพราะฉะนั้น สามสิบสอง อันเนี้ยออยว่ามันพอดีเนาะกลางๆนะคะ แล้วก็สีมันแบบ
น่ารักมาก
ใช่ สีมีความแบบพาสเทลนะคะ น่ารักมากเลย เดี๋ยวลองมาลองใช้กันเลยดีกว่า อันนี้ออยยังไม่ได้แบบเสียบปลั๊กใดๆเลย เดี๋ยวจะเสียบดูด้วย นะคะ เห็นเขาเคลมบอกว่ามันร้อนไวอยู่นะ จากนั้นก็กดเปิดปุ่มอันนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งสามารถปรับระดับความร้อนได้นะ เดี๋ยวออยจะปรับระดับสัก หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะกำลังดี แล้วก็มันจะมีปุ่มสองปุ่มอันนี้นะคะ ปุ่มนี้เนี่ยสามารถทำได้ทั้งม้วนเข้าแล้วก็ม้วนออกเลยนะคะ ใช้ง่ายมากคือออยลองใช้มาแล้วบ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยอยากจะลองมาม้วนให้น้องสาวดูด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอยากให้น้องเนี่ยลองทำเองด้วยนะ เพราะว่าน้องน้องทำลอนแบบ ไม่ค่อยเก่งเนาะ <laughs> ก็เลยจะมาดูนะคะว่าถ้าใครที่แบบอยากม้วนผมแต่ว่าไม่มีเบสิกพื้นฐานเลยนะ อันนี้จะบอกว่ามันใช้ง่ายมากนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งก็ น่าจะร้อนเร็วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มม้วนผมกันเลยนะคะ อันนี้คือออยจะทำการแบ่งผมง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ วิธีการนะคะก็คือให้ทุกคนนะคะใส่ตรงผมเนี่ยเข้าไปในช่องตรงกลางนี้ได้เลยนะคะ เวลาใส่ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ นี่ออยก็จะใส่ไปมองไม่เห็นอะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวออยขอดูในกล้องหน่อย แล้วก็กดปุ่มแบบนี้ได้เลยค่ะ เนี่ยเขาก็จะหมุนผมเราไปอะ ง่ายเนาะ นะคะ เนี่ยหมุนไปแบบนี้เลย นี่รอแป๊บหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งรีบดึงออก เดี๋ยวมันจะมีเสียงตี๊ดตี๊ดตี๊ดนะคะ เป็นสัญญาณเตือนนะคะ เราก็ดึงออกได้เลย เนี่ยเห็นไหมมันจะดังปิ๊บปิ๊บปิ๊บนะคะ แล้วก็เราก็ไม่ต้องทำอะไรเลย ค่อยดึงออก เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นม้วนออกนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ เวลาม้วนเสร็จนะ ทุกคนอย่าเพิ่งรีบเอามือแบบสางนะคะ ให้ทิ้งเขาไว้ให้มันเย็นก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยจัดทรงนะคะ นี่พอได้แล้วนะคะ ออยก็จะ มูฟไปด้านหลังแล้วก็ แบ่งผมนะคะ เวลาแบ่งแบ่งทีละนิดนะคะ อย่าใส่เยอะนะ ถ้าใครใส่เยอะเนี่ยมันมีโอกาสที่ผมมันจะพันกันได้นะคะ ก็แบ่ง <laughs> แบ่งง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็เวลาแบ่งแบ่งผมทุกครั้งนะ อย่าลืมหวีผมให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำการม้วนนะ อ่ะ เดี๋ยวอันนี้ออยจะลองม้วนเข้าดูบ้างนะคะ ก็ใส่ไปเลยค่ะ แบบไหนนี่เหมือนเดิมเลย แล้วก็ออยจะกดนี่กดปุ่มนี้นะคะ ปุ่มที่อยู่ข้างใน มันก็จะม้วนเข้ามาเห็นไหมเมื่อตะกี้ เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราจะชอบม้วนเข้าหรือว่าม้วนออกนะ คือออยเนี่ยจะม้วนเข้าแล้วก็สลับกันนะคะ แต่ว่าช่อหน้าสุดเนี่ยออยจะม้วนออกนะคะ เพื่อให้มันเปิดหน้าออกไปนะคะ นี่แป๊บเดียวมากเลยอะ่ะ แล้วก็ค่อยๆดึง นี่เป็นไง ได้แล้วนะคะ จะสังเกตนะคะว่าผมเนี่ยมันจะมีความเงาด้วยนะคะ เพราะว่าเขามีเหมือนเคลือบน้ำมันนะ คือผมจะไม่เสีย นะคะ อ่ะ ย้ายไปเนาะ โอเค นะคะ ก็ทำแบบนี้นะคะ ทำทุกช่อไปเรื่อยๆเลย ทำข้างนี้เสร็จแล้วก็มาทำข้างนี้ต่อได้เลย เขาจะเก็บผมของเราไปทั้งหมดเลยเองอะค่ะ มันใช้ง่ายมากแล้วก็มันสะดวกมากเลยนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาม้วนเองด้วยนะ สบายมาก เนี่ยแป๊บเดียวเสร็จละ ก็โว้ช่อนี้ ลอนแบบ สวยมาก อันนี้เนี่ยมันตอบโจทย์สำหรับใครก็ตามนะคะ ที่กลัวว่าจะลืมถอดปลั๊ก <laughs> พวกนี้เหมือนออยอะออยอะจะชอบกลัวมากเลยว่าตัวเองจะลืมถอดปลั๊กแบบที่หนีบผมอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ อันนี้เนี่ยเขาจะตัดให้อัตโนมัตินะคะ หลังจาก สามสิบ นาทีที่เราไม่ได้ใช้ คือดีมากนะคะอ่ะเดี๋ยวออยจะขอไปม้วนเสร็จทั้งหมดก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวตัดภาพมาให้ทุกคนดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไง อู้นี่นะคะ โอ้แอบให้น้องทำให้รู้สึกว่าลอนมีความแบบ แน่นกว่าที่พี่ออยทำเอง นะคะ เดี๋ยว ออยจะยังไม่สางก่อนนะคะ เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึงเนาะ เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวมาทำให้น้องสาวกันต่อนะคะ เริ่มแรกนะคะทำผมทุกครั้งนะคะ อย่าลืมหวีผมให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ทุกคนแล้วก็แบ่งผมนะคะ อันนี้เนี่ยจะแสก จะจะแสกกลางหรือว่าแสกข้างเนี่ยแล้วแต่ความชอบเลยนะคะ คือออยก็จะแบ่งเป็นสองส่วนแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ผมน้องสาวออยเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นออยจะไม่ใส่ลงไปในแกนที่มันเยอะเกินไปนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวผมมันอาจจะพันกันได้นะคะ ติดกิ๊บไว้ก่อนแล้วก็ อาจจะ ออยจะแบ่งประมาณนี้ค่ะ สักครึ่งนึง นี่ใส่ประมาณนี้นะคะ แค่นี้ก็พอค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปในตรงกลางของช่องนี้เลยนะคะ พยายามเก็บผมให้หมดนะคะ ก็ใส่ไปจากนั้นก็กดปุ่มที่เราจะม้วนได้เลยค่ะ นี่ เขาจะเขาเขาก็จะม้วนเข้าไปทั้งหมดเลยนะคะ ใช้ง่ายมากนะคะ ใครจะซื้อไปทำให้แบบกับเพื่อนอะไรเงี้ยเหมาะมากเลยนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ มีเสียงติ๊ดติ๊ดติ๊ดก็ดึงออกมา นี่สังเกตดู น้องโอมหันข้างหลัง หันด้านด้านหน้านิดนึง เนี่ยพอผมน้องออยเนี่ยมันค่อนข้างยาวด้วยเนาะ มัน สวยอะนะคะ ม้วนออกมาแล้วคือ สวยมากเลยอะ แล้วก็ทำทีละช่อนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ทุกคนอย่าใส่ผมไปเยอะนะคะ หวีผมก่อนทุกครั้งนะคะ ผมเราจะได้ไม่พันกันนะ งั้นก็ใส่ไปเลยค่ะ อันนี้เราสามารถเลือกได้ด้วยนะคะ ว่าเราอยากให้ระดับลอนเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ถ้าใครอยากได้ลอนปลายๆนะคะ ไม่อยากได้สูงมากก็เลื่อนม้วนจากผมด้านล่างก็พอนะคะ ไม่ต้องใส่ผมขึ้นมาด้านบนนะ ทำแบบนี้นะคะ ทุกช่อเลย มันใช้ง่ายมากอะ คือออยลองใช้แล้ว ออยไม่เคยใช้แบบเครื่องม้วนผมอัตโนมัติเลยนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกเลย ลองแล้วรู้สึกว่าชอบมาก ต่อไปคงไม่ได้ม้วนมือเองแล้วนะคะ ใช้เครื่องนี้ตลอด แล้วก็อีกอย่างนะคะ ลืมถ่ายคลิปไปนะคะ ก่อนที่จะม้วนผมทุกครั้งอะค่ะ ทุกคนพยายามหาเป็นสเปรย์นะคะ กันความร้อนหรือว่าเป็นออยล์ใส่ผมก็ได้นะคะ มาใส่ไว้นะ ผมเรามันจะได้ไม่แห้งนะคะ แต่เมื่อกี้ออยกับน้องสาวใส่ไปแล้วนะคะ แล้วก็ดันลืมถ่าย นะคะ เวลาวางเนี่ยค่ะ วางให้มันเป็นระนาบเส้นตรงแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องแบบเฉียงขึ้นอะไรอย่างนี้เลย วางประมาณนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ช่อด้านหน้าอันนี้เหมือนเดิมนะคะ ออยจะเลือกม้วนออกนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ นี่หนึ่งข้าง จริงๆใช้เวลาน้อยมากเลยนะคะ แล้วก็หัน แล้วก็เหลืออีกด้านนี้อีกหนึ่งด้านเนาะ อันนี้ก็จะยังไม่สางเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะให้น้องสาวลองม้วนดูนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่มีเบสิกพื้นฐานในการทำผมเลยนะ จะได้ดูว่าม้วนเองแล้วเป็นยังไงนะคะ ใช้ง่ายจริงหรือเปล่า อะ ลองทำดูซิ ใส่ผมไปก่อน แล้วก็ อ่ะ กดม้วนเลย มองเห็นปะ นี่ อันนี้ม้วนออก ตรงนี้ม้วนเข้า <laughs> มองปุ่มไม่เห็นเหรอ จริงๆฝั่งเนี้ยน้องม้วนเสร็จแล้วน้องขยับ แล้วก็ อ๋อ น้องเริ่มม้วนจากด้านหน้าเหรอ จริงๆน่าจะม้วนจากหลังแล้วก็มาข้างหน้า แต่ไม่เป็นไร ทำได้เหมือนกัน นี่อันนี้นะคะ เป็นไงได้ลอนแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวนะ พี่โอมทำ ทำแบบนี้ดีกว่าอะ พี่โอมจะจัดยังไง แบ่ง แบ่ง แบ่งผมก่อน อืม อ่ะ ฝั่งนี้ อันนี้น้องแบ่งผมก่อน อ่ะ แบ่งได้ติดเก็บไว้ อ่ะ แล้วก็ช่อนี้ ไหนลองม้วนอีกรอบนึงก็ได้ อ่ะ ใส่ไปเลย แล้วก็กดม้วนได้เลยนะคะ อันนี้เหมือนจะม้วนเข้าเนาะ ผมมันอาจจะเยอะ เยอะไปนะคะ มันก็เลยหลุดมา อืม เอาจริงก็แอบทำง่ายอยู่เนาะ แล้วก็อันไหนที่เราม้วนอย่างนี้เสร็จแล้วอะค่ะ ถ้าเราทำเองนะ เราก็ กระเถิบเข้าไปด้านหลังนะคะ แล้วก็ค่อยๆม้วนทีละช่อแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราม้วนผมกันไปนะคะ เดี๋ยวออยจะหวีให้มันลอนคลายนิดนึงนะคะ เวลาเลือกนะคะ เลือกหวีประมาณซี่ห่างๆแบบนี้นะคะ แล้วก็หวีไปได้เลยค่ะ หวีเบาๆนะคะ จัดทรงแต่งลอน นี่แบบนี้นะคะ หวีไปได้เลย เป็นไง สวยมากเลยนะคะ นี่จะสังเกตว่าที่ชอบอะค่ะ คือผมมันจะมีความเงานะคะ คือไม่แห้งนะคะ ดีมากนะคะ อันนี้ก็เป็นผมน้องสาวนะคะ เดี๋ยวจะใช้เป็นมือ ถ้าใครไม่อยากใช้หวีนะคะ ใช้มือ คลายๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ นี่มันก็จะได้ลอนที่แบบเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมีแพลนไปคาเฟ่กันพอดีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศมาให้ทุกคนนะคะ ว่าท่ามกลางอากาศที่แบบร้อนขนาดนี้เนี่ย คือลอนอ่ะมันจะสามารถอยู่ทรงทั้งวันหรือเปล่านะคะ แต่ก่อนที่จะออกนอกบ้านนะคะ ต้องไม่ลืมทากันแดดนะคะ ทุกคนวันนี้จะมาแนะนำกันแดดนะคะสำหรับทาตัวของ Biore นะคะ อันนี้เนี่ยคือออยชอบมากๆเลยนะคะ เป็น Biore ยู วี Body Care Serum นะคะ เป็นเซรั่มกันแดดนะคะสำหรับทาตัวเนี่ย อันนี้คือมันดีมากทุกคนมันมี เอส พี เอฟ ที่แบบสูงแล้วนะคะ มันสามารถใช้ได้ทั้งในวันปกตินะ เป็นแบบ everyday use นะคะ หรือว่าวันไหนที่เรามี plan นะคะ อยากไปเที่ยวทะเลเจอแดดหนักๆเนี่ย ตัวนี้นะคะก็คือเอาอยู่มากนะคะ มันจะมีทั้งหมดเนี่ย ถ้าพี่ออยจำไม่ผิดอ่ะ มันจะมีทั้งหมด สาม สูตรด้วยกันนะคะ จะมีสูตรที่แบบเย็นนะคะ เย็นก็จะเป็นสีฟ้าๆมั้ง แต่ที่ออยชอบที่สุดนะคะ จะเป็นสูตรสีชมพูนะคะ เพราะว่าเขามีวิตามิน บี สาม นะคะ มันจะช่วยทำให้ผิวเนี่ยขาวขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทาให้ดูนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยความพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะทุกคนเนี่ย เนื้อครีมมันจะเป็น มันจะไม่ได้หนามากนะคะ แล้วก็ไม่ได้เหลวจนเกินไป คือทาไปได้เลยค่ะ แล้วเวลาทาเนี่ยสิ่งที่ออยชอบอีกหนึ่งอย่างนะ มันจะปรับ tone up ผิวอะให้ขาวขึ้น แต่มันจะไม่ได้ขาววอกเหมือน บี บี อะค่ะทุกคน คือมันจะขาวขึ้นนะคะ นิดนึงนะคะ ประมาณหนึ่งระดับอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเวลาถ่ายรูปนะทุกคน คือผิวสวยมากนะคะ เพราะว่ามันจะมีความแบบเงาเงาวาวๆฉ่ำๆนะคะ นี่ทาไปได้เลย นี่ออยก็จะแบบทาทุกครั้งนะคะ ก่อนออกจากบ้าน กันแดดนะคะ เป็นสิ่งสำคัญมากนะทุกคน คือนอกจากกันแดดหน้าแล้วนะ สิ่งที่อีกหนึ่งอย่างเลยที่เราไม่ควรลืมนะคะ ก็คือการทากันแดดตัวนั่นเองนะคะ อย่างออยเนี่ยค่ะ ออย ออยเป็นคนแบบมีขนเยอะด้วยนะคะ แต่เนื้อโลชั่นนะคะ มันก็ไม่แบบติดขนเป็นคราบนะคะ นี่สามารถใช้ได้นะ ก็ทาไปเลยค่ะ โบกไปเลยผิวเราจะได้ไม่คล้ำเสียนะคะ การป้องกันไว้อะทุกคนป้องกันไม่ให้มันคล้ำอะมันดีกว่าการที่เราแบบมาแก้มารักษากันนะคะ นี่ทาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องสาวทาด้วยนะ ทาไปเลย ไปค่ะทุกคนไปคาเฟ่ด้วยกันนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศภาพมาฝากนะคะ เจอกันค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่คาเฟ่แล้วนะคะ คืออากาศแบบร้อนมากนะ แต่ลอนก็ยังสวยอยู่เลยนะคะ นี่ดูลอนของน้องสาวนะคะ คือมีความแบบคล้ายๆนะคะ เกาหลีเกาใจขั้นสุดนะคะ คือมันดีมากเลยนะคะ ทุกคนอยากอยากให้ทุกคนนะคะ ลองซื้อไปม้วนกันดูนะคะ เดี๋ยวออยจะแปะลิงก์นะคะ ให้ที่ใต้ description box นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปกลางแดดแบบนี้นะคะ เราก็ไม่กลัวเพราะว่าเรามีกันแดดของ Biore นะคะ อยากให้ทุกคนลองไปใช้กันเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันดีมากๆเลย โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยววันนี้ออยไปละ บ๊ายบาย